ร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมง คุณกันตะวันตันเถียรกับคณะเป็นผู้เสนอขอเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางกันตวรรณ ตันเถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงาจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะดิฉันเองเป็นหนึ่งใน7ของผู้ยื่นแก้ไขร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. ดิฉันรอครั้งนี้เป็นสัปดาห์ที่3รอด้วยการลุ้นเป็นนาทีเพื่อที่ให้สมาชิกได้อยู่พร้อมกันในการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ให้กับพี่น้องชาวประมง กฎหมายฉบับนี้ค่ะท่านประธานเราทราบกันดีว่าทำไมกฎหมายฉบับนี้ถึงบังคับใช้ เราทราบกันดีว่าในปี 2558 เนี่ยค่ะทางสหภาพยุโรปได้ออกธงเหลืองให้กับพี่น้องชาวประมงสำหรับประเทศไทยโดยให้เหตุผลว่าการทำการประมงของไทยของเราเนี่ยขาดการรายงานและขาดการควบคุมจึงทำให้สหภาพยุโรปมีความเห็นว่าถ้าหากไทยไม่แก้กฎหมายดังกล่าวจะไม่สามารถนำสินค้าประมงสู่สหภาพยุโรปได้ รัฐบาลในขณะนั้นโดยรัฐบาลยุคเราใช้คำว่ายุคคสช.ก็ได้ใช้ยาแรงให้กับพี่น้องประมง การใช้ยาแรงก็คือออกพรก.ประมง 2558 ออกยาแรงคืออะไรคะออกเกินกว่าความจำเป็นท่านออกกฎหมายโดยไม่รับฟังปัญหาจากพี่น้องชาวประมงอย่างรอบด้านเร่งรัดเร่งด่วนในการออกกฎหมายฉบับนี้และใช้บังคับอย่างรวดเร็วจนทำให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยค่ะไม่สามารถปรับตัวได้ทันเกิดปัญหาเกิดการล้มละลายเกิดการ เลิกประกอบอาชีพประมงทำให้ห่วงโซ่ทางด้านภาคประมงเกิดปัญหาและมูลค่าความเสียหายมหาศาลต่อประเทศไทย จนมาสู่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเรามีสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งเรามีรัฐมนตรีซึ่งมาจากระบบรัฐสภาจนสุดท้ายวันที่ 18 ธันวาคม 2562 ค่ะได้มีตัวแทนพี่น้องชาวประมงจาก 22 จังหวัดได้เดินทางมายื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรียื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดิฉันในฐานะประธานกรรมาธิการการเกษตรและเพื่อนคณะกรรมาธิการการเกษตรและท่านสสรังสีมาที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เดินทางไปพบกับม็อบของพี่น้องชาวประมงณวันนั้นพี่น้องชาวประมงค่ะได้ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาเป็นกรณีเร่งด่วน 11 ข้อ ดิฉันเองและสมาชิกคณะกรรมาธิการการเกษตรก็นำเรื่องของพี่น้องประมงเข้ามาสู่ในการพิจารณาและเราก็ทำให้ทราบว่ามันมีปัญหาหลายประการจากการออกพรก.ประมง 2558 ปัญหาที่เกิดขึ้นดิฉันขอพูดเพียงสั้นๆนะคะ ประเด็นที่เราพบเนี่ยเราทราบว่าบทบัญญัติบางประการนะคะในพรก.ประมงเนี่ยมันกำจัดสิทธิ์ของพี่น้องชาวประมง พี่น้องประมงพื้นบ้าน พี่น้องประมงพาณิชย์ จะต้องมีกฎระเบียบมากมายในการที่จะออกทำการประมง และพี่น้องเขาปรับตัวไม่ทัน สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะทำให้มีการกำหนดการประมงพื้นบ้านสำหรับพี่น้องทะเลชายฝั่ง มีการกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ขอรับใบอนุญาตที่ไม่เอื้อต่อการทำการประมง มีการขนถ่ายสัตว์น้ำในทะเล ซึ่งสามารถทำได้เฉพาะเรือที่จดทะเบียนขนถ่ายสัตว์น้ำเท่านั้น เรือประมงโดยทั่วไปที่เคยทำขนส่งสัตว์น้ำทางทะเลไม่ได้ นอกจากนี้ค่ะท่านประธาน คณะกรรมการประมงจังหวัดก็มีปัญหาเพราะว่าคณะกรรมการประมงจังหวัดมีสัดส่วนที่ไม่เป็นธรรมทำให้การลงมติต่างๆ เกิดการบิดเบือน บิดเบี้ยว และไม่ตอบสนองต่อปัญหาที่แท้จริง การกำหนดโทษ สำหรับพรก.ฉบับนี้ ก็เป็นการกำหนดโทษโดยเน้นขนาดของเรือประมงเป็นสำคัญ ท่านไม่ได้ดูเจตนาของพี่น้องชาวประมง ท่านไม่ดูความเสียหายต่อทรัพยากรที่เกิดขึ้น แต่เน้นขนาดของเรือประมงเป็นสำคัญทำให้มีบทลงโทษ มีค่าปรับมหาศาล จนทำให้พี่น้องชาวประมงไม่สามารถประกอบอาชีพนี้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ดิฉันเองในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กรรมาธิการก็เลยตั้งอนุกรรมาธิการเกิดขึ้นค่ะ ในการพิจารณาครั้งนั้น อนุกรรมาธิการการเกษตรได้พิจารณากฎหมายประมง ใช้ เวลาในการพิจารณา 150 วัน และเราก็นำรายงานฉบับนี้สู่สภาผู้แทนราษฎร ดิฉันเองก็ได้ศึกษาปัญหาของพี่น้องชาวประมงมาโดยตลอด และก็ทราบว่าตลอดระยะเวลาเกือบ 4 ปี ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน และท่านอธิบดีกรมประมง ก็พยายามที่จะแก้ไขข้อเรียกร้อง 11 ข้อให้กับพี่น้องประมง หลายข้อแก้ได้ค่ะ แต่หลายข้อแก้ไม่ได้โดยอำนาจรัฐมนตรี แก้ไม่ได้โดยอำนาจอธิบดีกรมประมง หลายข้อจะต้องแก้โดยการผ่านการแก้ไขกฎหมายผ่านระบบสภาผู้แทนราษฎรของเรา และในวันนี้ดิฉันและเพื่อนสสพรรคประชาธิปัตย์จึงได้เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชกำหนดการประมง 2558 พ.ศ. และยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันเองได้เสนอทั้งหมดมีการแก้ไข 18 มาตรานะคะ ขออนุญาตยกแค่บางประเด็นเท่านั้นนะคะ ใน 18 มาตราเนี่ยดิฉันขออนุญาตท่านประธานอธิบายสั้นๆ แก้ไขมาตรานิยามมาตรา 5 ค่ะ มาตรา 5 ว่าด้วยการประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ขนาดเล็ก เดิมทีเนี่ยในพรก.ฉบับเก่า เรามีเฉพาะประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ แต่ระหว่าง ประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์เนี่ยเรามองเห็นว่าประมงพื้นบ้าน บางครั้งบางลำมีศักยภาพที่จะทำการประมงนอกเขตทะเลชายฝั่ง3ไมล์ทะเล เพราะฉะนั้นในชั้น ของกรรมาธิการเนี่ยค่ะเราก็เลยมีการนิยามจำกัดความของประมงพาณิชย์ขนาดเล็กเกิดขึ้นเพื่อให้พี่น้องประมงมีโอกาสทำการประมงได้มากกว่า3ไมล์ทะเล การแก้ไขมาตราต่อไปค่ะเรามีการแก้ไขมาตรา 26 ค่ะว่าด้วยสัดส่วนของคณะกรรมการประมงจังหวัด เหมือนที่ฉันพูดไว้ครั้งแรกค่ะว่าคณะกรรมการประมงจังหวัดเป็นปัญหาอย่างมาก เรามีสัดส่วนของคณะกรรมการประมงจังหวัดโดยภาคเอกชนและภาครัฐฝ่ายปกครอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการให้อำนาจนายอำเภอในจังหวัดนั้นๆที่มีพื้นที่ติดทะเลชายฝั่งเป็นคณะกรรมการประมงจังหวัด จนทำให้สัดส่วนของฝ่ายปกครองมากกว่าสัดส่วนของภาคประชาชน การลงมติใดๆที่แก้ปัญหากับให้พี่น้องประชาชนชาวประมงในจังหวัดจึงมีการลงมติที่บิดเบี้ยวไป ทางยกร่างฉบับนี้เราจึงมีการแก้ไขสัดส่วนของคณะกรรมการประมงจังหวัดเกิดขึ้นเพื่อให้มีสัดส่วนที่เป็นธรรมในการพิจารณากฎหมายให้กับพี่น้องประมงในจังหวัดนั้นๆลองขอเสนอแก้ไขมาตรา 39 ค่ะมาตรา 39 ว่าด้วยการขอรับใบอนุญาตเรือประมง ในการขออนุญาตเรือประมงกับท่านประธานถ้าในพรก.ฉบับเก่ายกตัวอย่างเช่นดิฉันจดชื่อในนามกันตะวันมีเรือประมง10 ลำถ้าเรือลำแรกทำผิดกฎหมายเรืออีก9 ลำไม่สามารถออกทำการประมงได้นะคะ ความเสียหายเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าไม่เกิดความชอบธรรมทำให้พี่น้องชาวประมงออกทำการประมงไม่ได้ในกฎหมายฉบับนี้ในการยกร่างแก้ไขเราจึงมีการแก้ไขในเรื่องของผู้ขอรับใบอนุญาตโดยเรือประมงเกิดขึ้นค่ะ มาตราต่อไปค่ะการแก้ไขมาตรา 87 ว่าด้วยการขนถ่ายสัตว์น้ำในทะเล เหมือนที่ฉันอธิบายข้างต้นค่ะเดิมทีการแก้ไข การขนถ่ายสัตว์น้ำในทะเลเนี่ยจะต้องเฉพาะเรือที่จดทะเบียนเท่านั้น แต่ในภาคปฏิบัติบางครั้งเรือที่จดทะเบียนไม่สามารถจะไปขนถ่ายสัตว์น้ำทางทะเลได้ทันในร่างฉบับนี้เราจึงเปิดโอกาสให้พี่น้องประมงสามารถนำเรือไปขนถ่ายสัตว์น้ำทางทะเลได้แต่จะต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนว่าเรือลำนี้จะไปขนถ่ายสัตว์น้ำในทะเลและเมื่อขนถ่ายเสร็จแล้วจะต้องรายงานให้หน่วยงานทราบเพื่อจะทำได้ถูกกฎหมายระหว่างประเทศ มาตรา 124 ค่ะว่าด้วยการประกอบกิจการแรงงาน จากการศึกษาค่ะเราพบว่าบทลงโทษสำหรับพี่น้องชาวประมงเนี่ยได้รับบทลงโทษด้วยกฎหมายหลายฉบับมีทั้งกฎหมายแรงงานมีทั้งกฎหมายประมงมีทั้งกฎหมายเจ้าท่า ทำให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยค่ะได้รับ บทลงโทษที่รุนแรงเกินกว่าความจำเป็นในร่างฉบับนี้เราจึงเสนอให้ผู้ประกอบกิจการแรงงานเนี่ยได้รับโทษเฉพาะในกรณีกฎหมายแรงงานเท่านั้นไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนในบทลงโทษต่อพี่น้องชาวประมง นอกจากนี้ค่ะมาตราที่เหลือในการยกร่างของดิฉันและเพื่อนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เราได้เสนอเกี่ยวกับหลักการบทลงโทษค่าปรับและอื่นๆให้มีความเหมาะสมโดยพิจารณาความเสียหายจากพฤติกรรมความตั้งใจของพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดและให้ดูความเสียหายต่อทรัพยากรทางทะเลและสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญไม่ได้ดูเฉพาะขนาดเรือของพี่น้องชาวประมงนะคะ ท่านประธานคะ กว่าดิฉันจะยกร่างฉบับนี้มาเนี่ยมันไม่ได้ทำภายในระยะเวลา1 เดือนแต่เป็นการทำมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องร่วมกับเพื่อนๆคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ทั้ง15คนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและในการประชุมร่วมกันเนี่ยค่ะเราตั้งอนุกรรมาธิการเกิดขึ้นเรามีการเชิญหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคประมงเราเชิญอธิบดีกรมประมงตัวแทนจากเจ้าท่าเราเชิญพี่น้องชาวประมงประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์ประมงนอกน่านน้ำเข้าสู่การประชุมร่วมกันและเราได้ลงไปในพื้นที่ค่ะลงไปในพื้นที่จังหวัดระยองลงไปพื้นที่ในจังหวัดพังงาลงไปในหลายพื้นที่ที่มีการทำการประมงโดยไม่แบ่งแยกว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ของพรรคการเมืองใด เราทำงานร่วมกันโดยยึดผลประโยชน์ของพี่น้องชาวประมงเป็นสำคัญ และเราได้ลงไปพบม็อบพี่น้องชาวประมงในวันที่ 18 ธันวาคม 2562 เพราะฉะนั้นร่างฉบับนี้โดยดิฉันและเพื่อนๆสมาชิกชาวพรรคประชาธิปัตย์เราได้พิจารณาร่างฉบับนี้โดยผ่านร่างของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ดิฉันเชื่อมั่นว่าร่างที่ดิฉันเสนอในวันนี้เป็นการพิจารณาอย่างรอบด้านโดยเชิญหน่วยงานภาครัฐเชิญหน่วยงานภาคพี่น้องชาวประมงไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์และประมงนอกน่านน้ำมาร่วมพิจารณาร่วมกันและดิฉันหวังว่าเพื่อนสมาชิกที่นั่งณที่นี้จะช่วยกันรับหลักการในร่างพรบฉบับนี้ของดิฉันและจะพิจารณาให้ร่างฉบับนี้เป็นร่างหลักในการพิจารณาให้กับพี่น้องชาวประมงค่ะท่านประธานกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับฉบับต่อไปของคุณศักดินัยนุ่ม